สวัสดีค่ะกระซิบบอกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะมือสองนะคะ มาด้วยราคาตัดเงินสดค่ะทุกท่าน รถสวยพร้อมขับสภาพโดยรวมพร้อมใช้นะคะ รถกระบะ Toyota Vigo ปี ศูนย์ห้า ค่ะ ตัว E นะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี common rail ดีเซลนะคะ รถกระบะมือสองเกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ สภาพสวยสะอาดดูดีนะคะ ไม่โทรมค่ะทุกท่านไม่ช้ำนะคะ คันหน้าเดิมๆค่ะ รถบอดี้สวยเดิม ไม่มีชนหนักนะคะ พร้อมใช้งานกันได้เลยค่ะ ส่วนเล่มและเอกสารก็มีให้ครบเช่นกันนะคะ มาแบบสมบูรณ์แบบขนาดนี้นะคะ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ เป็นราคาตัดเงินสดนะคะ ต่อรองกันได้ค่ะตามสมควร แต่สนใจต้องนัดไปดูด้วยตนเองนะคะ ติดต่อนัดหมายโทรคุยกันโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ เดินทางเข้าไปชมตัวรถด้วยตนเองเพื่อประกอบการตัดสินใจค่ะ และเพื่อประโยชน์ของท่านด้วยนะคะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ